สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ผลตอบแทนความอดทนของคุณนะคะ คุณจะได้รับสิ่งใดเป็นผลลัพธ์ผลตอบแทนความอดทน ผลตอบแทนความอดทนของคุณนะคะ มันอาจจะต้องลำบากหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ เจ็บปวดนะคะ มีความทุกข์มีความเหมือนต้องทนอยู่กับอุปสรรคปัญหา ถือได้ว่าไม่ง่ายเลยทีเดียวนะคะ จนแทบจะท้อใจเลยนะคะ แต่นั่นน่ะแหละ คือความอดทนที่หลังจากคุณผ่านช่วงเวลาความเจ็บปวดนะคะ สิ่งที่เข้ามาอาจจะถาโถมเข้ามาบางครั้งนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงต่อเกิดความลังเลใจ หรือว่ามันหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ กายใจในการที่จะเดินไปต่อ แต่ก็ต้องทนต้องสู้นะคะ ต้องยืนหยัดกับบางเรื่องนะคะ พลังงานเหล่านี้เนาะ ก็คุณจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งอาจจะเป็นโอกาสนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสมากขึ้นในชีวิตนะคะ โอกาสมากขึ้น มีตัวเลือกให้กับคุณมากขึ้น หรือทำให้คุณน่ะเป็นคนที่จะต้องพยายามเหมือนเข้าใจนะคะว่าควรเลือกอะไรให้เหมาะสมที่สุดกับตัวเอง พลังงานในลักษณะที่อาจจะต้องพิจารณาให้มากขึ้นนะคะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นอาจจะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า เป็นของจริงสักแค่ไหน จะเหมาะกับคุณจริงๆหรือเปล่า เลือกมาแล้วจะเลือกผิดหรือเปล่านะคะ ก็ถือได้ว่าต้องใช้สตินะคะ ต้องมีวิจารณญาณหรือว่าคือจะต้องหาปัจจัยต่างๆเนาะมา support ในการที่จะพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจเลือกนะคะ พลังงานของคนที่จะกลายเป็นคนที่เหมือนเข้าใจเนาะ พอได้เรียนรู้เจ็บปวดเข้าใจอะไร คุณจะมีแรงฮึบ คุณจะรู้เป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วคุณจะสามารถไปที่เป้าหมายของคุณนะคะ ได้รวดเร็วมากขึ้นนะ เพราะนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งเนาะของความอดทนที่อาจจะยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ แต่หลังจากที่พอผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ จนหล่อหลอมคุณให้ได้เข้าใจเรียนรู้มีประสบการณ์นะคะ ก็จะถึงช่วงเวลาในการที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มั่นใจด้วยเห็นถึงความมีไฟนะคะ ไปแบบฉับพลันทันด่วนหรือว่าไปด้วยความมั่นใจนะคะ แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคนที่มีไฟนะคะ เพื่อที่จะไปสู่จุดหมายปลายทาง ทำความฝันให้สำเร็จ พลังงานของคนที่เหมือน คุณจะ เป็นคนที่เหมือนเข้าใจนะคะ ไม่เพียงแค่เรื่องที่เกิดขึ้นว่าคืออะไร นะคะ แต่คุณเหมือนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของจิตใจ เข้าใจโลกมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีธรรมะนะคะ ในใจมากขึ้นด้วย จนกลายเป็นคนที่ดูเป็นผู้รู้ คุณจะเป็นผู้รู้ เป็นคนที่ผู้คนเห็นแล้วรู้สึก นับหน้าถือตาให้เกียรตินะคะ บางคนน่ะรู้สึกเคารพ อยากเข้ามากราบ มาไหว้ อยากเข้ามาขอคำแนะนำ อยากเข้ามาเพื่อเป็นมิตรภาพที่ดีในลักษณะที่เขาดูยกย่องเชิดชูคุณนะคะ พลังงานที่ดูเหมือนเป็นแม่พระพ่อพระ เป็นคนที่สามารถที่จะเหมือน มี ความคิดมีแนวทางดีๆนะคะ ที่ แชร์ให้กับคนอื่น แล้วพวกเขาเหล่านั้นนะรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนกุญแจวิเศษในการปลดล็อกนะคะ ในการทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะคะ มีเส้นทาง มีแนวทาง หรือว่าเกิดไอเดียใหม่ๆได้ นะคะ พลังงานของคนที่อยู่ในจุดของการเป็นเจ้าคนนายคนนั้นอยู่ไม่ไกลนะคะ เป็นเจ้าของกิจการ เลื่อนขั้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น อยู่ในจุดที่มั่นคงมากๆ และเป็นความมั่นคงที่มองดูแล้วเนี่ย จะมีบริวารนะคะ มีบริวารที่คุณจะสามารถขอความช่วยเหลือหรือว่า ให้พวกเขาเหล่านั้นนะคะ เป็นเหมือนแรงสนับสนุนคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถที่จะเป็นเกราะป้องกันของคุณได้ด้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่ดูน่าเกรงขามนะคะ อยู่ในจุดที่ดูหนักแน่น นะคะ เป็นพลังงานของความที่ดูนิ่งมากขึ้น นะคะ บางคนเนี่ยคือก็จะดูแบบ อย่างที่บอกไปความน่าเกรงขามใช่ไหมคะ ก็จะเป็นที่ศรัทธาเชื่อถือ นะคะ เชื่อมั่นในคำตัดสินคำพูดของคุณ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ผลลัพธ์ของความอดทน เป็นพลังงานที่เหมือนจะได้เห็นหรือเข้าไปสัมผัสนะคะกับเรื่องราวเนาะที่มันทั้งแบบมีคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็ไร้ซึ่งคุณธรรม นะคะ คือ คุณจะได้เข้าไปสัมผัสนะได้เรียนรู้ บางทีเนี่ยอาจจะเหมือนถูกชักจูงชักนำด้วยซ้ำทำให้เอ็นเอียงนะคะ ไปสู่ในจุดที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม มันเป็นสิ่งที่อาจจะผิดศีลธรรม หรือว่าเป็นสิ่งที่ติดลบนะคะ ในเชิงที่อาจจะมีการคอร์รัปชันติดสินบน หรือว่าอะไรที่มันเป็นลักษณะที่เข้ามาล่อใจค่ะนะคะ พลังงานของการล่อใจให้เป็นไป หรือว่าทำในสิ่งที่ ติดลบเชิงลบสิ่งที่ผิดพลาดได้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่บางครั้งคุณงามความดี คุณธรรมเนี่ยเหมือนถูกเขาเรียกว่า อาจจะแบบ ต้องเผชิญนะคะ เผชิญหน้ากับเรื่องราวอะไรที่มันไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่ นะคะ และทีเนี้ยคุณจะเห็นว่ามันเหมือนน้ำหนักนะคะ บางครั้งเนี่ยก็จะต้องทำใจ กับการที่ผู้คนหรือบรรยากาศอะ เหมือนไปเลือกหรือว่าไปลงน้ำหนักหรือไปให้ค่ากับสิ่งต่างๆที่ติดลบเหล่านั้นนะ สิ่งที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมรู้สึกรับไม่ได้ วัตถุที่เข้ามาล่อใจ นะคะ อย่างไรก็ตามเป็นพลังงานที่มองว่า คุณน่าจะพยายามสู้พอสมควรนะ ที่จะเอาตัวเองออกมาหรือว่าพยายามที่จะเหมือน ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ ให้มากที่สุดยึดมั่นนะคะ แล้วยังไงซะค่ะ ความดีเนาะคุณความดีเนี่ยมันก็จะสามารถลอยอยู่ได้ นะคะ ยังไงก็อาจจะแบบสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยซ้ำอะนะคะ คนที่ดีคนที่เหมือนมีคุณธรรม ยังไงซะก็จะสูงขึ้นอยู่ในจุดที่ดีขึ้นขึ้นไป นะคะ พลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันจะมีความเครียดความวิตกกังวลนะคะ อาจจะเหมือนอยู่ในจุดที่เหมือนอยู่ในห้องแคบๆ ก็รู้สึกอึดอัดแหละนะคะ อาจจะด้วยบรรยากาศสถานการณ์นะคะ ที่มันไม่เอื้อเลย มันไม่โอเคเลย ก็อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวล รู้สึกอึดอัดใจนะคะ ซึ่งเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่จะต้องพยายามฝ่าฟัน เพื่อให้สักวันนั้นเป็นอิสระได้สักทีหนึ่งนะคะ การต้องอดทนนะคะ ที่จะเหมือน ทนจนหัวใจนั้นเข้มแข็งสุดๆนะ ซึ่งกว่าจะผ่านจุดนั้นได้เนี่ย มันไม่ง่ายเลย แต่พอผ่านมาแล้วเนี่ย หัวใจของคุณมันจะเหมือน หินที่มีความแข็งแรงมากๆนะคะ มีความเข้มแข็ง มีความแกร่ง นะคะ แล้วก็จะสามารถเผชิญกับอะไรก็ได้อะที่จะเข้ามาอีกเนี่ย ก็จะไม่ท้อไม่หวั่นแล้วนะคะ พลังงานของ การฝึกปรือนะ คือมองว่าคุณจะกลายเป็นเหมือนมีดที่คมกริบอะนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนมีทั้งภูมิปัญญาความรู้ความสามารถนะคะ คำพูดคำจาไหวพริบต่างๆ เพราะนั้น มันจะมีแต่สิ่งที่เหมือนขัดเกลานะคะ กลั่นกรอง พลังงานของการเตรียมพร้อม พลังงานของคนที่พอถึงจุดที่เหมาะสมวันที่ใช่ของคุณนะคะ ทุกความอดทนที่มีมานะคะ มันจะเป็นเหมือนพลัง เป็นสิ่งที่จะยืนหยัดอยู่เคียงข้างคุณ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นอกมั่นใจ ความเข้มแข็ง แล้วก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน แล้วก็ยากที่จะมีใครหรือสถานการณ์แบบไหนเข้ามานะคะ ทำให้คุณอ่อนไหวได้อีก